นี้คนนี้แบบนี้แค่เรานะถ้าเกิดเป็นผู้บริหารหรือผู้ประกอบการที่ พลาดท่าเสียทีในการบริหาร ธุรกิจตัวเอง เพราะว่าเรายึด เรียกว่ายึดมั่นความจริงแล้วก็เดินไปหาข้อมูลหรือว่าแสงสว่าง แสงสว่างที่เราคู่ควรจะเดินเข้าไปหาคือใครรู้ไหม คนที่คิดว่าจะเติมให้เราได้ คำว่าเติมเนี่ยนะไม่ได้หมายความว่าเอาเงินมาเติมอย่างเดียว บางทีเอาเงินมาให้เอามาช่วยมาช่วยอย่างเดียวมาเติมอย่างเดียวไม่ได้หมายว่าจะแก้ปัญหาได้ ความคิดเนี่ยนะเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุด ความคิดอันแหลมคมของคนเนี่ยที่เขาพูดเสมอนะไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็ตาม เขาบอกว่า ความคิด เขาเรียกว่าความคิดอันแหลมคมแค่ประโยคสองประโยค สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตคนได้เลย เปลี่ยนในทางที่ดีก็ได้ เปลี่ยนในทางที่ล้มเหลวก็ได้ เห็นไหมฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ฟังข้อคิดดีๆ บางทีได้อาจจะฟังแค่ประโยคเดียวที่เราคิดไม่ถึงอ่ะ จริงๆมันก็อยู่กับเราแหละ เพราะเรามีความสามารถอยู่แล้วแต่มันไม่มีคนจุดประกายไฟไง ไม่มีคนเอาน้ำมันไปราดความคิดดีๆให้มันเขาเรียกว่าฟึบขึ้นมาอย่างนี้มันก็เลยเงียบๆไปแต่ถ้าเกิดได้คุยกับใครสักคนหนึ่งที่ฟังอยู่แล้วมันจุดไฟในตัวเราเนี่ย มันจะเกิดพลังมหาศาลเลย ดีไม่ดีสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตทำท่าจะโอ้เหมือนมวยอ่ะ คือนักธุรกิจเวลามันมีปัญหานะ มันก็เหมือนมวย ที่กำลังเมาหมัดเลย ไอ้คู่ต่อสู้มันก็ถลุงเอาถลุงเอาเฮ้ยไอ้คนเชียร์ก็เชียร์เฮ้เฮ้เฮ้ไปเรื่อยๆไอ้เราจะตายไม่ตายแหละแต่เชียร์ให้เราสู้สู้สู้ใช่ไหมมันก็ต้องหาทางถอยบ้างดิใช่ไหมแล้วก็มาตั้งหลักตั้งลำตั้งสติ เพื่อ เอายุทธวิธีใหม่ๆ ไปเผชิญหรือไปแก้ไขปัญหา นี่คือผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยเลยส่วนมากจะเหมือนอย่างที่บอกอะเหมือนนักมวยเมาหมัด ไม่กล้าไปปรึกษาใครกลัวเสียฟอร์มกลัวเสียหน้า จำไว้เลยนะ ฟอร์มกับหน้าเนี่ยมันกินไม่ได้เลย มันกินไม่ได้เลยมันไม่มีคุณค่าอะไรเลยอะ ถ้าเราโอ้โหจะยอมรักษาฟอร์มยอมรักษาหน้า ไม่หาทางแก้ปัญหาหรือไม่หาทางคนที่มีความคิดอ่านอันแหลมคมให้เขามีโอกาสแสดง ความคิดให้ฟังบ้างอะไรต่างๆนี้ ในที่สุดเราก็พบทางตันไง บางคนเนี่ยนะจะเจ๊งไม่เจ๊งเขาเรียกว่าจะเจ๊งไม่เจ๊งอยู่แล้ว เพราะเราไปถือทิฐิเกินไป ไปถือมั่นถือดีเกินไปกับเรื่องอดีตที่ผ่านมาบางทีเราเหมือนนักมวยเมาเมาเมาหมัดแล้วนะ เขาเรียกว่าสลัดได้ทุกอย่างเลย ต้องสลัดมันออกไปให้หมด อย่าไปยึดมั่นภาพลวงโลกเก่าๆที่มันถูกสร้างขึ้นมาทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นหัวโขนอะไรแล้วแต่นะมันเป็นการสร้างและอุปโลกขึ้นมาจากตัวเราเอง จากคนรอบข้าง บางคนก็อาจจากสื่อด้วย สามอย่างนี้นะผสมกันเป็นเรื่องเดียวกันเราคิดว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องไอ้ภาพลวงโลกเนี่ยผมจะบอกกันนะ มันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา สมมุติขึ้นมาเฉยๆเมื่อมันเป็นเรื่องสมมุติแล้วเราจะไปหลงระเริงกับมันทำไมอ่ะ เราก็ต้องอย่าไปหลงระเริงกับมันกลับมาเป็นหุ่นไล่กาเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆตั้งสติหาวิธีการหากลยุทธ์เพื่อที่จะแก้ไขว่าเออ เราเองเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญแต่เพียงแต่ว่าเดินพลาดท่าเสียทีแค่นั้นเราเมื่อเราตั้งสติได้ปุ๊บก็ออกหมัดชกมันต่อไป รับรองนะ โอกาสที่เราจะผงาด กลับมาเหมือนเดิม ผมว่ามันยังมีโอกาสอยู่ไม่ใช่ไม่มีโอกาสซะเลยเดี๋ยวเบรกหน้าบริษัทเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ เวลาเมาหมัดและเจอปัญหา กำลัง จะล้มไม่ล้มแหละจะเซไม่เซแหละ จะกลับมาฮึดและพลิกสถานการณ์ได้อย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาดูว่า บริษัทเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ จำนวนไม่น้อยเลยนะ อย่างสคบเขาบอก สำรวจล่าสุดเลย เมื่อปีห้า ห้าห้าเนี่ยนะสองห้าห้าห้าเนี่ย มันมีคนไปจดทะเบียนอยู่ประมาณแปดร้อยห้าสิบกว่าบริษัท และประมาณเดือนมีนาเมษา เมษายนสองห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่มันมาดเนี่ย เหลือบริษัทขายตรงที่ เขาเรียกว่าตอบรับเพราะสคบเนี่ยเขาจะมีหนังสือส่งไปว่าเอออยู่ดีมีสุขไหม ตอบรับอยู่แค่สาม ร้อยสี่สิบ กว่าบริษัท แสดงว่าที่เหลือเนี่ยนะ ล้มหายตายจากแล้วก็ปิดไป ฉะนั้นเอาเป็นว่า วันนี้ไอ้ที่ปิดไปแล้วไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน เรามาพูดถึงบริษัทที่กำลังเมาหมัดอยู่ ผมว่ามีไม่น้อยนะ บริษัทเครือข่ายขายตรงเนี่ยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ อยู่ท่ามกลางสถานการณ์เมาหมัด ไม่รู้จะทำยังไง ทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าสถานการณ์การแข่งขันเนี่ยมันเปลี่ยนไป ทำไมถึงเปลี่ยน คนเขาไม่โง่เหมือนเดิมเนี่ย ชาวบ้านเขาฉลาดขึ้นเยอะ เขารู้ว่าควรจะเลือกแบบไหน จริงหรือไม่จริง เห็นไหมแค่ถ้าเกิดเราไม่ปรับยุทธวิธีเป็นเดิมๆคิดว่าเขายังหลง เชื่อมั่นหลงละเลงในบทบาทหรือท่าทางของเราอยู่ผมว่าคิดผิดนะ ฉะนั้นกลับมาอยู่ในโลกความเป็นจริงเลยดีกว่าว่าเอ๊ะ เดี๋ยวนี้นะชาวบ้านคนที่ทำเครือข่ายขายตรงเนี่ย เขาก้าวไกลไปถึงไหนแล้วไกลมากเลย ผมบอกให้นะ ไกลกว่าผมอีก ทำไมจะพูดแบบนี้ ชาวบ้านเนี่ยคนที่ทำเครือข่ายขายตรงเนี่ยบางทีเขามีเวลาว่างมาก เขาก็จะเอาเวลานั่นแหละไปศึกษาเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ที่ไหนดีที่สุดรู้ไหม จากสื่อ เดี๋ยวนี้สื่อมีโอ้มีมีไม่รู้กี่แขนงไล่มาตั้งแต่อินเทอร์เน็ตเลย วิทยุชุมชน เคเบิลทีวี ทีวีดาวเทียม เห็นไหมแล้วก็ทีวีใหญ่ๆอีกฟรีทีวีอ่ะ หนังสือพิมพ์อีกหนังสือพิมพ์เครือข่ายขายตรงหนังสือพิมพ์ระดับประเทศอีกเต็มไปหมดเลยก็เรียกว่าสะสมข้อมูลต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรายังบริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรงแบบอุปโลก ปั้นน้ำเป็นตัวเอานู่นมาล่อเอานี่มาล่อเห็นไหมสังเกตนะหลายๆบริษัทนะ ถ้าจัดโปรโมชั่นเมื่อไหร่โอ้โหยอดขายปุ๊บ แบบประเภทลดแลกแจกแถมกระหน่ำไปนะ ซื้อเวลา ถ้าแบบเขาเรียกว่าโตแบบผิดธรรมชาติ ผมเคยถามนะ แต่ไม่ได้ถามเจ้าของหรอกเพราะถามแล้วเขาไม่กล้าตอบผมหรอก ผมเคยถามกลุ่มพวกแม่ทีมเวลาเขาแวะไปเวียนมาส่วนมากคนพวกนี้นะเขาจะวนๆเวียนๆผ่านมาทางสำนักงาน INTV ก็มาเจอผมก็มาแลกเปลี่ยนคุยกัน ผมถามว่าไอ้พวกคุณเนี่ยนะแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะผมก็เหมารวมอะว่าไอ้พวกคุณเนี่ยหมายถึงผู้นำแม่ทีมเนี่ย เวลาบริษัทเขาจัดโปรโมชั่นทีให้ซื้อสินค้าทีนะเยอะๆ บางทีซื้อล้านสองล้านเนี่ย พวกคุณเอาสินค้าไปไหน ตอบเออเอออะอะ เห็นไหมนี่คือจุดตายไง ทำระบบเครือข่ายขายตรงต่อให้ซื้อมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อสินค้า ไปไม่ถึงผู้บริโภคมันก็เป็นจุดตายไปกองอยู่กับบ้านผู้นำ ปิดยอดถามว่าในแผนนี่ได้ไหมได้ แต่พอได้ปุ๊บบ่อยเข้าบ่อยเข้าแต่สินค้ามันมันระบายออกไม่ได้อะ แล้วทำไงอ่ะ เขาเรียกว่าโตแบบไม่เป็นธรรมชาติ บริษัทไหนก็ตามนะถ้าทำเครือข่ายขายตรงนะ สินค้าโตหรือยอดขายไม่เป็นไปธรรมชาติไม่ถึงมือมือผู้บริโภค ในที่สุดนะลิ้นลิ้นห้อยฮะ น้ำลายเหนียว พอๆกันแหละตอนแรกๆโอ้หน้าใหญ่ใจโตสร้างภาพใหญ่เลยโอ้ยอดขายดีเลยนี่แต่เป็นยอดขายจอมปลอมไง ไม่ถึงผู้บริโภคอ่ะ มีผู้นำแค่ สี่สิบห้าสิบคนเอาไปคนละล้านสองล้านโอ้ยอดขายมันก็ขึ้นดิใช่ไหมแต่หลังจากนั้นน่ะ ผู้นำเองน่ะจะหมดตัวเอาไงหรือไม่อาจจะไปหลอกคนมาที่คิดว่าหูผึ่งอ่ะเอาความโลภเข้าไปยัดไว้หูผึ่งทำตามผมเห็นหลายคนนะแม่ทีบอกโอ้ลงแล้วผู้นำบอกว่าลงเท่านี้ บางคนลงสามสี่แสนบาทลงแล้วโอ้ไม่ได้อย่างที่พูดอ่ะมันจะได้ได้ไงว่าสินค้ามันระบายออกไม่ได้ไงเขาเรียกมันเป็นจุดตัน ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะอย่างผู้ประกอบการเองเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนนะมันก็จะมีปัญหาอย่างมากมายเลยเพราะว่าวิถีชีวิตของคนเนี่ยนะจะบอกให้ โลกนี้นะมันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ถ้าคุณไม่เลือกความสำเร็จ ในรูปแบบใหม่ๆ แล้วก็อยู่ในโลกของความเป็นจริงนะ คุณก็จะเกิดปัญหา เมื่อเกิดปัญหาแล้วมาแก้ปัญหาตอนท้าย แล้วมันจะแก้ได้ได้เหรอ มันแก้ไม่ได้พูดถึงนะเมื่อมันแก้ไม่ได้แล้วแล้วจะทำไงต่อไปผมถึงบอกนะให้ตั้งสติ กระแทกใจกลับคืนมาอยู่ในที่ตั้งก่อนใช่ไหมแล้วค่อยๆวางแผนให้มันรัดกุมมากขึ้น ไอ้ประเภทขายระบบขายแผนเนี่ยนะคือได้ไม่เกิน สองสาม ปีอ่ะ เขาเรียกว่ากระแสแรงไม่ได้ไม่เคยมีบริษัทไหนเกินนั้นไปได้หรอก สองสาม ปีที่บอกขายแผนขายโอ้ระบบดีมากสุดยอด ต่อให้ระบบดีแค่ไหนก็ตามนะ สินค้ามันขายตัวเองไม่ได้ สุดท้ายมันก็ตาย เพราะผู้นำอย่างเดียวจะมีเอาเงินที่ไหนไปจำ เอาสวนยางไปจำอ่ะไปจำนองจำนำอ่ะมันก็หมดสวนอ่ะพูดถึงนะเอาไร่ที่นาไปจำนองหรือไงมันก็หมดใช่ไหมฉะนั้นเราพยายามวางแผนใหม่ วางแผนให้ถึงผู้บริโภคเลย ตั้งแต่ผู้นำเลยพูดถึงไงผู้ประกอบการเนี่ย ตั้งลำใหม่สินค้าถ้ามันไม่ได้เรื่องก็อย่าไปสมมุติมันขึ้นมาสินค้าไม่ได้เรื่องจะไปหลอกตัวเองว่าโอ้สินค้าดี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 เขาเรียกว่าขายแผนไง แบบนี้ทำไงก็ล่มสลายนะ ที่เสียไปแล้วเสียไปไม่เป็นไรกลับมาใหม่ตั้งลำใหม่ก็คือ หาสินค้าที่มันโดดเด่นสามารถขายตัวเองได้ด้วยแบบนี้ ถ้าแบบนี้มีโอกาสเมื่อผู้นำปุ๊บเอาสินค้าซื้อสินค้าเพราะผู้นำเนี่ยเขาจะสต็อกไว้เยอะเนื่องจากเขากินจากแผนด้วยแต่ขายปลีกเขาต้องขายได้ด้วยไง เราต้องสอนวิธีตั้งแต่ขายผ่านระบบเครือข่าย ยันขายปลีกถึงผู้บริโภคเลย ถ้าเกิดบริษัทเครือข่ายขายตรงที่กำลังเมาหมัดอยู่ปัจจุบันนี้หลายสิบค่ายตอนนี้นะถ้าไม่ปรับยุทธศาสตร์แบบนี้นะ ในที่สุดนะจะเหลือเหลือแต่กางเกงในอย่างเดียวหรือไม่ก็ล้มบนฟูกนั่นนะครับ วันนี้รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมาครับผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ